โอ้ยน้องโอ้มึงใจโคตรเด็ดเลยว่ะแม่งอยู่กลางถนนเลยนะ รถมานี่ก็เหยียบมึงสะง่องเลยนะ <laughs> ของแท้ ไม่มีใครด้วย ไม่ตายด้วย เฮ้ยแต่มีตัวโดดมาละไอ้น้องอีตายแน่แล้วดูทรง มึงตายกูดิมึงเจอกูดิเดี๋ยวกูเอามึงให้เฮ้ยรถมันรถรถใครมา เดี๋ยวเอาไปให้มันจำชุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งช้ำมันอย่าเพิ่งช้ำมันนะครับทุกคน
รถมารถเพื่อน
ผมจะให้มันดูชุดผมก่อน จำไว้นะไอ้สัตว์นี่ชุดอะไร ฮะเห็นเห็นไหมในแมปเมื่อกี้ผมใส่ชุดเนี้ย เห็นไหมอ่ะอุ้มไป แห่นางแมวใส่มันที ฮัลโหล
เฮ้ยมีเสียงเท้าเล็ก
โอเคโกผมขอกระสุนแป๊บ
เสียงเท้า
ฟังโกนะ
น่าจะเป็นบ้านส้ม
Watch out! Watch out!
น่าจะโดดมาสองตัวปะ ลงมาลงไปลงไป สวย
จริงด้วยอยู่บ้านส้ม เข้าชาร์จแล้ว
บ้านส้มไหนเนี่ยอ๋อส้มนี้ ขึ้นช้าเหมือนกัน ออกมาข้างบ้านละ
อยู่ชั้นบนหรือชั้นหลังบ้านวะ อยู่หลังบ้าน
นี่ไงมันลากผมแล้วไอ้เหี้ย เออ อ่ามันจะยิงแต่ชุดดำเหรอ โทษที ตัวมันใหญ่ไปหน่อยทั้งหมวกทั้งตกเสื้อ ภาระจิบาย
เฮ้ยกอริลลาเหรอ
เออเป็นภาระจิบายสุดเดียว มึงแม่งเอากับลูกซองมายิงผมเลยอ่ะ ผมขอย่าหน่อยเอ้ยไทก้าไทก้าเขา
เอาใช่ก็เอาเลยเอาเลย
เพื่อน นายแม่งปาแฟลชมาทำไมเนี่ย นึกว่า
ไม่ ไม่
ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
ไม่ ไม่
ไม่อะไรอ่ะ
เอาน้องไปเก็บก่อนนะ
เอาไปเก็บกันนะ
มันยืน สตอเขาแร่อยู่
สงสารมัน เอาน้ำไปเก็บเหรอ สงสารมันนะยืนสะเลาะไปแงะอยู่แล้ว
เก็บในโกดัง
I got supplies. I got supplies.
มีโดดมาอีกไหม เสียงเท้ามี
สวย
บอดจ้า ไอ้น้องเองนี่แม่งนั่ง อยู่บนรถตรงนี้ไปก่อนนะ
ผมมีกุญแจบ้านอะ ไปกับผมอะ
โอ้ยเพื่อนพูดเพื่อนพูดแล้วสิไปครับไปด้วย
ไป
โอ้ย ไปด้วยกัน
เอาให้น้องทิ้งไว้ด้วยก่อน
ทิ้งแม่งก่อน ไอ้น้องไอ้เปียกพี่ไปก่อนไอ้เปียก ใจเย็นดิเพื่อนถ้าเพื่อนขี่ผมก็ไม่ได้ขึ้นนี่
Okay. Okay.
<laughs> วิ่งไม่เร็วชุดมันหนัก เฮ้ยเสียงเท้าข้างนอกไอ้เหี้ย
ให้เสียงเท้า
บนบ้าน บ้านฟ้า เออไป เปิดเปิดเปิดเพื่อนเปิดก่อนให้เขาโอ้โหแม่งโดนกำนันยิงตายห่าแล้ว ผู้ใหญ่บ้านยิงมันซ้ำปั๊มปั๊มปั๊มอย่างนี้ น้องกูไม่กลับมาจริง ศพมันมีอะไรบ้างไหม
งายแมงมัน ลูกเขียว ไม่รู้
ลูกเขียวมี อ๋อลูกเขียวเหรอ
เก็บมาแล้วเก็บมา
โอเคโอเค
ไม่หน่อย
ไป เพื่อนครับโอ้ยมี flare gun มี flare gun ใกล้
Watch out! Watch out!
ๆรถจิ๊บไปดีกว่ามั้ง ใจเย็นเพื่อน
พอแล้วแม่มันไปไหน
Okay. Okay.
ลืม
เพื่อนกูบอกแหมจะทิ้งผมอีกแล้ว
Watch out! Watch out!
เพื่อนบอกนั้นไปเลย เอารถตรงนี้ให้ผมพี่คัน เองก็ไม่ตายจริงๆนะไอ้ปรเมฆ พี่กลับมาแล้วไอ้น้อง พี่ไประบบไปร้านค้าก่อน
บุก บุก
ไอ้ยมีรถมา
เหรอ โอเคโอเคเต้นขอย่าอยู่เนี่ย
รถรถรถกี่ผ่าน
รถเพื่อนเปล่า
ไม่มัน มันผ่านไปทาง ใต้ฝั่งทะเลเปล่า
เหรออ๋อโอเค ไปดูดิ มีดไม่มีว่ะ ปรเมฆเองไม่คิดจะฟื้นมาเลยเหรอ
ไม่ ไม่
ไม่มีใช่ไหมเพื่อน
ไม่ ไม่
ไปด้วยโก เออให้แม่งเกาะหลังไปงั้นน่ะ ตัวแฝมตัวแถมบอกไอ้ตัวฟรีตัวฟรี เฮ้ย ไอ้เห
ตัวตัวล่อี้เป้า
ย โทษเท
เอาไปเอาเอาเอามันมาจอดทิ้งไว้กลางถนนแล้วเรานอน ซุ่มอยู่ข้างถนน
เออนะ นี่มันแผนชั่วร้ายนะ
เสียงรถอะ
มันก็มาได้เนาะ โอ้เท่เท่ไปอีกแบบ เหินไปเลย เฮ้ยมีคนในบ้านมีคนในบ้านเก็บของอยู่เก็บของอยู่ ตายเลยนะ เก็บของยา กี่ห่อแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ยยาหกห่อ บ้าบอโกมาเก็บยามา เดี๋ยวยาไว้ในรถหน่อยดีกว่า รถอยู่ไหน เฮ้ยรถมารถมา
เออมีรถมาเล็ก
ตายดิไอ้ตัดนี่ไงมันเนี่ยกูว่าชุบเพื่อนกูขึ้นมาได้อีกเหมือนเดิม <laughs> มันยิงไอ้ปอละเมฆเว้ยนี่ตัวล่อตัวแถมว่ะไอ้โกจะบังอีกแล้ว <laughs> ไอ้สัส
เอารถเอารถมา
เดี๋ยว โก
Watch out!
หลบ
Watch out!
หลบ
Marked a
หลบกัน
ไอ้เป้าไม่
location. Marked a location.
หลบกันหลบกันมันมีกระเป๋าชุบนะไอเนี่ย โกไปเก็บดิ ไปเก็บ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ปามก
เก็บมาแล้ว ใครจะเคาะอยู่อะ
เพื่อนเพื่อน ไปดูดิไททันไปดูดิ
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
ผมดูให้เพื่อน
กล่องอยู่ไหนวะ
เจอแล้ว
เดี๋ยวผมไปนะโก กลับมากลับมา อย่าไปไกล ลิกลิกเป็นห่วง
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับมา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 
มันมีสองตัว
สวยเบอร์สามข้ามัน
Watch out! Watch out!
เฮ้ยเพื่อน ผม ไปเอาเป้าเมฆผมมา ล่อเหยื่อกัน
<laughs> พอเราเมฆผมเป็นตัวล่อเหยื่อก็ดีอ่ะ
Watch out! Watch out!
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวผมไปหาดีกว่าโก โกอยู่นั่นน่ะ
โอเคโอเคเอารถมา มาเล่นใต้ใต้ซอกนี้ ละ
Watch out! Watch out!
สวย
สวยเพื่อน ผมจะบุกให้
บุก บุก
ในบ้านวิ่งอยู่
เฮ้ย
มันล้มละล่วงละ มีที่ดึง ขอกระเป๋าดึงมั่งวะ โอ้ ไอ้ปรเมฆอยู่ไหน ไป
อยู่นี่
ไอ้ปร แม่งยังรอดอ่ะถ้าได้ไก่ดีผมรู้ไปหาเลยไอ้เหี้ย มึงประวัติศาสตร์จริงๆนั่งมาสองเมื่อกี้ไอ้นั่นในบ้านงงเดะไอ้นี่นั่งท้ายรถถืออูซี่เว้ย ไอ้เหี้ยสุดจะเทพจริงๆไอ้ปอเมฆมึงเดี๋ยวบอกมันมาดูคลิป พี่อัดคลิปไว้เลยน้อง โอ้ยเลวเอ้ย มันก็นั่งไปได้แบบนี้นะ ไม่ได้โกงนะครับเอ้ยเอ้ยยายปรเมฆยายปรเมฆล่วง
เอ้ย จอด จอดนอกวง
มันอยู่นอกวง
จอดนอกวงนิดนึงได้ปะไปยิงเอง
อ๋อจะยิงเอง
จอดจอดนอกวงนิดนึงได้ปะ
Watch out! Watch out!
ฮะ
ได้ปะ
จอดจอดจอด
จอดตรงนี้ได้ปะ
จอดตรงนี้ได้ป่ะเพื่อนบอก
ได้ได้ได้เดี๋ยวหาที่จอดให้เดี๋ยวหาที่จอดให้
จอดนอกวงอ่ะนอกวงนิดหน่อย เอารถถัง
ต้องเอาไอ้ปอแม่งมาแอบ ปอแม่งจะตกรถไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งนั่งคู่ไก่นี่นะ
เอารถถังเหรอ
ไอ้นี่นั่งคู่ไก่เนี่ยนะ
เพื่อนเอารถถังเหรอ
ดูนั่งคู่ดิกู ไอ้เหี้ยโคตรแท้ ของแท้ไม่แท้ไม่ใช่มันนะ ของแท้แท้วะ ไอ้เหี้ย
ก็เหมือนกับเข้าเกมมาได้เลยสุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยอ่ะโอ้เอาพี่มันยังไม่ตายอีกเหรอมึงจะตายได้ไงอย่าดูคลิปบริษัทมึงนั่ง รถมาเป็นชั่วโมงเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไททันมา
ไททันมาไททันมา
ไอ้เชี่ยแม่งเห็นเราดิเพื่อนยิงทำไรนี่ อ๋อเพื่อนยิงล่อมันลือ อย่าให้มันรู้ตัว <laughs> วิ่งหน้าเป็นหน้าตั้งเลยสัตว์ หมดแล้วมั้งสองตัวเลยว่ะ อย่าไปให้มันเห็นเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวไอ้ปรเมฆผมตายนะ
Okay. Okay.
ตอนนี้
เลือด เลือดยิ่งเหลือแค่ นิดนิดเดียวอยู่
อืมมันคงไม่พร้อมจะสู้ใครไอ้ปอเมฆกับดูทรงละ <laughs> ไม่พร้อมจะสู้อะ
นั่งสั่น ดูว่านั่งสั่นเป็นเจ้าเข้า
นั่งสั่นเป็นเจ้าเข้าแล้วหนาวจัด ไม่มียาเติม แล้วเพื่อนให้เรามันจอดนอกวงไหมเนี่ยเพื่อนเสียเหลี่ยมหมดแล้ว เขาเหลี่ยมไหม <laughs> เขาเหลี่ยมก่อน
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
อ๋อรถถังเหรออ๋อเข้าใจแล้ว
เพื่อน เพื่อนเรารถถัง
โอเคเราจะไปเป็นแบบ
ไอ้ปอแม่งจะขึ้นไป
เราจะใช้ ยุทธวิถีเข้าใส่กับมันใช่ไหมเพื่อน ไปครับ มาหรือยังล่ะ
Okay. Okay.
อ๋อเขาส่งมาแล้วเขาส่งมาแล้ว หน่วย หน่วยเสริม หน่วยเสริมเรามันส่งรถถังไหมเรา ใช้แบบยุทธวิถีคุกสู้มาแล้ว เปิดที่โกไททัน เฮ้ยไอ้เหี้ยนอนได้ด้วยเหรอฮะ รถไฟออกไอ้เหี้ย มันออกไปแท้ อ๋อไอ้คันนู้นนี่หว่าไม่ใช่คันนี้ มีอะไรมาวะเนี่ย อ๋อเสียงรถไทยรถถังรถถัง ไปด้วยเพื่อน โอ้โหผมทิ้งไอ้ปรเมศไม่ได้เด็
เออเดี๋ยวผมเอาไอ้ปอแม่
ผมไปด้วยเพื่อน
ต้องเอาปอแม่ไปทิ้งไว้
ไปไป ไม่เสียผู้เล่นอ่ะไททันอยู่ขวามือเราอย่าไปให้มันเห็นนะเพื่อน
อุ้ยไททัน
ผมผมสะง่องนะผมสู้ผมไม่ชอบไททันว่ะ ผมชอบตอนที่มันลงมาแล้วอะ หลบ <laughs> หลบหลังต้นมาโกตามมา เอามันทิ้งไว้นั่นเนี่ย
เอาไว้ตรงนี้แหละ
ขอให้มันโชคดี <laughs> เจอกันนะไอ้น้อง See you again
เผื่อมันจะไทยหลังเรา
แม่งขี่รถบีไททันเราอยู่บนเนินก่อนป้าเบอร์สามเพื่อนเนินเนินหน้าเราเนี่ย
กลัวไททันจะเหยียบรถถังระเบิด กลัวไททันจะเหยียบรถถังเราระเบิด
เนี่ย ตรงเนี้ยเพื่อนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาตรงนี้เอาตรงนี้แทงต้นไม้เลยแทงต้นไม้เลย
ไปลงไททันแล้ว
เฮ้ยมีรถจิมีรถมานะ
Watch out! Watch out!
รถแทงเรา น่ะเราไปหาโกแล้วรถไปหาโกแล้ว เฮ้ยจอดเพื่อนจอดจอดจอดผมจะลงยิง ผมจะอยู่หลังรถไถเนี่ยรถไถเอ้ยไม่ใช่รถไถ หลังต้นไม้แล้ว สวยโกล้มแล้ว
เออลงรถมีลงลงรถมีลงรถมีตัวนึง
ลงรถใช่ไหม
ในลงรถลงเหลืออยู่
โอ โอเคโอเค ผมแทงเลย
เอ้ยอยู่นี่ อืม นี่เหรอ
อืม
ตั้งลงรถ
มันตายแล้วมันตายแล้ว แต่ดึงโกะไม่ทันอ่ะ
สวยสวย
เพื่อนผมไปด้วยไปด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป
มีสโมกไหม
เอาเอาปอไม่เข้าวงแล้ว
ศพโกะอะ
มีมี
มีกระเป๋าดึงนะเบอร์สาม
Okay. Okay.
แต่ปรเมฆมันคงจะ ดูเราชมการรบเราอยู่อะ
อ่า
มันเลยถ้ามันยังเข้าไม่ได้นะ
ร้านค้ามีเบอร์สาม จะเข้าเหรอ
ไม่
อืมใช่อย่าเพิ่งเข้า
ไม่
พูดถึง อยู่บนหลังคาลงรถอะเล่นได้นะเพื่อนไปกลับรถ ไป
Watch out! Watch out!
อ๋อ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  นี่แผนการแบบ
เอามันบอกบ่อยปรเมฆว่ามันติดท็อป
อืม ไหนกดนั่งไหนวะ ไอ้ดอกแม่งมาตรงนี้ด้วยเพื่อน อยู่ในรถถังมันยิงได้ป่าวะ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ๋อมีดมีดมีด
ได้ไม่ได้
ไม่ ไม่
มีมีดนะขึ้นหลังคาแล้ว
ร้านค้ามี
ใช่ เหี้ยปวดเยี่ยวจะไปเยี่ยว
เอารถถังไปจอดที่อื่นมั้ย
ขอขอไปเยี่ยวกันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แป๊บนึง
นี่มันลงยิงไม่ได้
เออรถถังหาที่
ยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้
ต้องไปหาที่กำบังแบบ เราพอลงยิงได้อันนี้พอลงปุ๊บนี่เราโดนเลยนะโล่งเลยนะ นอกจากมันจะวิ่งมารถถัง
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้ มันไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างในนะ
มันสงสัยมันก็สเปรย์ทีเดียวเลย
นี่ไง
ตบ
นี่ไง ร้อยมัน ใช้มีดมุ่งหน้ามันเนี่ย เห็น airdrop แล้วมันมัน
สเปรย์ไม่ได้อะเราเราเราไปรถถัง
มันมันมันนอนดู airdrop อยู่ตอนเนี้ยเชื่อปะ ใครขี่บูลูนวะ อ่ะ
Marked a location. Marked a location.
ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย
อะไรก็มีตี้อยู่
เหลือหกคนนี่หว่า อืมหูฟัง จะหมด
มันดูเราอยู่หรือเปล่า นะไอ้สองไอ้สองตัวบนหลังคาน่ะมันดูเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันส่องประขบดูเรา
Okay. Okay.
น่าจะ น่าจะมองอยู่นะจ๊ะบอกรู้แวะทีฟังจะหมดแล้ว เอาอะไรอ้อมแล้วด้วย ขวา เดี๋ยวช้าก่อนต้องหูเดียวละ ข้างซ้ายข้างเดียวแล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอกินไก่นะ ไม่ต้องลงจากเฮ้ยมันเหาะแล้ว สองคนนี่ว่า หนึ่งกึบว่าหนึ่ง
จะรถ
หนึ่งกึบว่าหนึ่งกึบว่าเอารถเอารถ
ร่วง เข้าบ้าน
อีกตัวนึงอยู่ร้านค้า
มันเข้าวงมันเข้าวง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนสไนยิงตายแล้วมั้งสไน airdrop ด้วย ไอ้เหี้ยตัวบอลลูนยิงอ่ะ ตัวไหนยิงตรงไหนวะน่ะ
ไอ้นั่นมันอยู่หลังกำแพงไม้
ร้านค้าซัดใหญ่เลยว่ะ คนละตีกันแบบว่าร้านค้ากับตัวรถอ่ะ
เอ้ยเราอยู่ในวงอยู่ ได้อีกวงนึง
ขยับไปหน่อยอย่าให้มันรู้ ว่าเฮ้ยรถคันนี้มันยังยังอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้
รถไหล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 
รถไหล เฮ้ยรถมันขยับมาได้ไงวะมันงงว่าเฮ้ย
รถมันบัก
อะไรวะ
รถบักรถบักอยู่
หนึ่งกึ๊บ <laughs> ไอ้นั่นไปเอารถโดนยิงตายอ่ะเชื่อปะ คนละตี้ ไม่งั้นมันขี่ไปแล้ว ปรเมฆ เองตายอยู่ข้างหลังพี่ด้วยนี่
เขาหลังอะ
ปรเมฆตายอยู่ตรงนั้นนะห้องน้ำที่เราทิ้งมันไว้
Marked a location.
ไอ้นี่มันอยู่หลังคาป่ะมันย่องไปก่อน
Location.
ปรเมฆโดนวงบีบตาย
เหลี่ยมผม เหลี่ยมผมอะลงยิงมันได้นะ แต่ถ้าเรายิงอะ เราจะเล่นยากเลยนะ หลังมี
Watch out! Watch out!
ใจเพื่อนมันโดนหลังยิงละ เลือดมันกระจายเลยนะมันโดนแล้ว ยืนปั๊มยาเลยเว้ยเอามันไหมเพื่อน ลงมายิงมันนี่ เบอร์สาม
ไม่ ไม่
<laughs>
ไม่
ผมไม่อยากยิงจริงๆเลยแต่ผมก็ไม่ไง
ไม่
เปิดก่อนได้ปูดจำไว้นะ <laughs> อย่าเพิ่งเปิด เปิดก่อนได้ปูดเลยอ่ะ ไอ ตัวไอตัวข้างหลังมันยิง
Watch out! Watch out!
เอ้ยมันยังไม่ตายตัวนั้น
เราแน่ ไอข้างหลังยิงมันอยู่ อ๋อมันยังนอนอยู่เหรอ น่ะเลือดท่วมแล้วตายแล้วมันวิ่งเข้ามา ตาย เฮ้ยมันปูสโมกมาทางเราว่ะ
เอ้ยบนเขาบนเขาไม่ลงมา
Watch out! Watch out! Marked a vehicle. Marked a vehicle.
ให้มันตายให้หมด แม่งก็หาเราไม่เจอเราอยู่ในรถถังแล้ว
เนี่ยหลังหลังต้นไม้หลัง ต้นไม้ห
Watch out!
ขอบวง
ลังต้นไม้ใกล้เห็นไหม
มีขอบวงข้างหน้าเราตัวหนึ่ง
หลังต้นไม้ใกล้ๆตัวนึง
เห็นเห็นเห็น
หลังต้นไม้เห็นไหมซ้ายมือ
เห็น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  มันวิ่งมาละหลังต้นไม้อะ หลังกำแพงผมกระโดดเข้ามาละร้านค้า หลังต้นไม้สโมกใหญ่ละ มันขึ้นหลังคาอีกตัวแล้ว ไอ้นี่วิ่งละเนินต่ำตรงนี้เพื่อน
Watch out! Watch out!
หลังกำแพงหน้าตัว
Marked a location. Marked a location.
สองตัวนี่หว่า สองคนนี้นะ
เหลือตีเหลือสอง
ไอ้นี่อีกไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง
Watch out!
แบ่งกันยิงเนาะ
Watch out!
ยังยังยัง
หน่วยนั่นวิ่งเลาะกำแพงอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ใช่แต่ไอเนี้ยโอ้ยนี่ นั่งเขาอะ นั่งทำไมนั่งทำไมนั่งทำไมเพื่อนมันนั่งทำไมอ่ะ เออ เอ้ยมันเห็นละไอ้รถเหี้ยมาข้างหลังกูนี่ เอ้ยหลุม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  ตายไปกี่นั่นตายไหมเพื่อนจะตายไหมเพื่อนแทงแทงแทงไป
เหลือสองแพง
เขาตึง
ในบ้านแล้วร้านค้า
ปาไป เอ้ยได้ไก่เลยเพื่อนโหลไม่เป็น อย่างชอบ
We're the best. We're the best.
ปรเมฆเองต้องมาดูช็อตนี้พี่อัดคลิปไว้แล้ว คลิปนี้ได้ไก่ด้วย <laughs> ฟังหมด